สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนธันวาคม พ.ศ. 2564 สำนักงานเกษตรอำเภอแม่ทา วันพุธที่ 8 ธันวาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นางอุทัยวรรณ ศิริพล เกษตรอำเภอแม่ทา มอบหมายให้ นางสาวสลิน ตันเส้า นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ และนางสาวแพรวา จันสม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร เยี่ยมเยียนอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หมู่ที่ 5 บ้านจำตาเหิน ตำบลทาสบเส้า อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ซึ่งมีการประกอบกิจการปลูกผักขึ้นฉ่าย โดยปลูกระบบไฮโดรโปนิก ทั้งนี้ได้แนะนำให้เกษตรกรใช้สารชีวภัณฑ์ในการควบคุมโรคพืชและแมลงศัตรูพืช วันพฤหัสบดีที่ 9 ธันวาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นางอุทัยวรรณ ศิริพล เกษตรอำเภอแม่ทา เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมอบรมพัฒนาศักยภาพเกษตรกร ให้เป็นสมาร์ทฟาร์มเมอร์ ภายใต้โครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง โดยมอบหมายให้ นางสาวสลิน ตันเส้า นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ เป็นผู้บรรยายให้ความรู้ในการอบรมครั้งนี้ เพื่อให้เกษตรกรมีความรู้และปรับตัวเข้ากับการทำเกษตรที่ทันสมัย และมีความสะดวกในการทำเกษตรมากขึ้น และยังมีการจัดกระบวนการเรียนรู้การผลิตพืชทางเลือก ด้านการปลูกทุเรียน โดยคุณสุทิน จันทร์วรรณ เกษตรกรเจ้าของแปลง เป็นวิทยากร ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอแม่ทา อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน วันพฤหัสบดีที่ 16 ธันวาคม 2564 นางอุทัยวรรณ ศิริพล เกษตรอำเภอแม่ทา มอบหมายให้ นางสาวมณีรัตน์ ปัญญาสม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ เยี่ยมเยียนและติดตามการดำเนินงานของสมาชิกแปลงใหญ่ลำไย หมู่ที่ 6 ตำบลทาปลาดุก อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน พร้อมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิคการทำลำไยนอกฤดูให้ได้คุณภาพ และปัญหาอุปสรรคของการทำลำไย วันพุธที่ 22 ธันวาคม 2564 นางอุทัยวรรณ ศิริพล เกษตรอำเภอแม่ทา ร่วมงานเปิดตลาดนัด คนไทยยิ้มได้ ภายในงานมีการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ภายในชุมชน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในชุมชน ณ บ้านทาป่าเปา ตำบลทาปลาดุก อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน จัดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ทา วันศุกร์ที่ 24 ธันวาคม 2564 นางอุทัยวรรณ ศิริพล เกษตรอำเภอแม่ทา มอบหมายให้ นายวรวิทย์ ดำรักษ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ และนางสาวแพรวา จันสม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ร่วมกับกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตสำนักงานเกษตรจังหวัดลำพูน จัดการอบรมเกษตรกร โครงการยกระดับและสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์ เพิ่มความมั่นคงทางด้านอาหาร และยกระดับคุณภาพชีวิตคนลำพูน เพิ่มศักยภาพการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย ยกระดับการผลิตและคุณภาพผลผลิตสินค้าเกษตร สู่มาตรฐาน GAP โดยได้รับเกียรติจาก นางกนกวรรณ พรหมตัน หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต สำนักงานเกษตรจังหวัดลำพูน กล่าวเปิดการอบรม และมีทีมวิทยากรจากสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 1 จังหวัดเชียงใหม่ กรมวิชาการเกษตร เป็นผู้บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรฐาน GAP จัดอบรมณห้องประชุมเทศบาลตำบลทาทุ่งหลวง ตำบลทาทุ่งหลวง อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน วันอังคารที่ 28 ธันวาคม 2564 เวลา 8:30 น.นางอุทัยวรรณ ศิริพล เกษตรอำเภอแม่ทา พร้อมด้วยนางสาวสลิน ตันเส้า นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ชำนาญการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอแม่ทา จัดอบรม โครงการพัฒนาอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนากระบวนการปฏิบัติงาน จัดทำเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เพื่อทบทวนบทบาทหน้าที่ และภารกิจของอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน อกม. ในการสนับสนุนงานด้านการเกษตร พร้อมทั้งวางแผนการปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ โดยมีนางอุทัยวรรณ ศิริพล เกษตรอำเภอแม่ทา เป็นประธานเปิดการอบรม และมีนายพสิทธิ์ สุขสวัสดิ์ ประธานอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านจังหวัดลำพูน ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านอำเภอแม่ทา ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน วันอังคารที่ 28 ธันวาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา นางอุทัยวรรณ ศิริพล เกษตรอำเภอแม่ทา พร้อมด้วยนายสุภชัย ใจยอด นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ประชุมสรุปการดำเนินงานของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรระดับอำเภอ ประจำปี และวางแผนการดำเนินงานปี 2565 ปรึกษาหารือเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินงานของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรที่ใกล้หมดวาระ ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน วันอังคารที่ 28 ธันวาคม 2564 นางอุทัยวรรณ ศิริพล เกษตรอำเภอแม่ทา มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอแม่ทา มอบสารชีวภัณฑ์เชื้อราไตรโคเดอร์มา และเชื้อราบิวเวอเรีย สนับสนุนให้กับเกษตรกรอำเภอแม่ทา เพื่อนำไปใช้ในการป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืชในแปลงของเกษตรกร ณ สำนักงานเกษตรอำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน วันพุธที่ 29 ธันวาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นางอุทัยวรรณ ศิริพล เกษตรอำเภอแม่ทา มอบหมายให้ นายสุภชัย ใจยอด นางสาวสลิน ตันเส้า นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ และนายวรวิทย์ ดำรักษ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ร่วมกับประธานกลุ่มแปลงใหญ่อำเภอแม่ทา จัดประชุมคณะกรรมการเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก.และแปลงใหญ่ระดับอำเภอ ครั้งที่ 1/2564 2565 เพื่อเป็นการประสานเชื่อมโยง การขับเคลื่อนการดำเนินงานของคณะกรรมการเครือข่าย สปก.และแปลงใหญ่ระดับอำเภอ ณ เทศบาลทาทุ่งหลวง อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน วันพุธที่ 29 ธันวาคม 2564 นางอุทัยวรรณ ศิริพล เกษตรอำเภอแม่ทา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอแม่ทา ให้การต้อนรับ นางสาววราภรณ์ ปันสุรัตน์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ จากสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย ย้ายมาปฏิบัติราชการใหม่ ณ สำนักงานเกษตรอำเภอแม่ทา ทดแทนอัตราตำแหน่งที่ว่างอยู่ เพื่อทำให้การให้บริการแก่พี่น้องเกษตรกรอำเภอแม่ทา เป็นไปอย่างทั่วถึงและเหมาะสมต่อไป